พาคุณผู้ชมนะครับไปดูการสรุปข่าวเช้าของเรากันก่อนเลยนะครับนักทุนครับมาดูกันซิว่ามีข่าวอะไรตัวนี้ผมเพิ่งทำสรุปไปล่าสุดนี้เองนะครับ ความเคลื่อนไหวด้านการเมืองสงครามประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์นะครับผมกล่าวว่าสหรัฐนั้นจะยังคงสนับสนุนอิสราเอลครับทรัมป์ให้สัมภาษณ์ระหว่างการเดินทางไปการประชุม G7 โดยกล่าวว่าหวังว่าจะมีดีลกับอิหร่านนะครับแต่ว่าบางครั้งก็ต้องสู้นะฮะแล้วก็ยืนกรานสนับสนุนอิสราเอลอย่างต่อเนื่อง คือตอนนี้นะครับมีหลายสื่อหลายสำนักนะครับใน Twitter เนี่ยกำลังพยายามตัดคำพูดบางคำของประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์นะครับที่บอกว่าสหรัฐอเมริกานั้นอาจจะเข้าร่วมสงคราม ก็เลยสร้างนะครับเขาเรียกว่าเสียงฮือฮาให้กับตลาดครับเกรงว่าจะเกิดสงครามโลกหรือเปล่าแต่ถ้าเราได้ดูคำพูดของประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ที่ให้การสัมภาษณ์กับสำนักข่าว ABC News โดยตรงจริงๆนะครับ ประโยคดังกล่าวนั้นจะมีระบุเอาไว้ครับว่า เรามีโอกาสจะเข้าร่วมสงครามกับอิสราเอลนะแต่มันยังไม่ถึงจุดที่อเมริกาจะต้องเข้าร่วมนี่คือประโยคเต็มครับดังนั้นตลาดก็เลยมองว่ามันก็ไม่น่าจะเป็นข่าวร้ายสินะถ้าอเมริกาไม่ได้เข้าร่วมจริงๆครับทุกท่าน ต่อมาครับอิหร่านปฏิเสธที่จะเจรจากับสหรัฐระหว่างที่อิสราเอลนั้นยังคงโจมตีอยู่ อิหร่านแจ้งต่อกาตาร์นะครับแล้วก็โอมานเลยว่าจะไม่ขอเจรจาข้อตกลงหยุดยิงหรือว่าสนธิสัญญานิวเคลียร์ใดๆหากว่าอิสราเอลนั้นยังโจมตีอิหร่านอยู่ครับ จะมีการพิจารณาเจรจาเฉพาะหลังการตอบโต้การโจมตีของอิสราเอลเสร็จสิ้น รัฐมนตรีนะครับต่างประเทศอิหร่านกล่าวว่าพร้อมกลับเข้าสู่แนวทางทางการทูตหากว่าอิสราเอลนั้นยุติการรุกรานก็คือถ้าอิสราเอลหยุดยิงเมื่อไหร่เดี๋ยวเราค่อยกลับมาคุยกันอันนี้คือรัฐมนตรีต่างประเทศเพิ่งกล่าวล่าสุดนะครับผ่านทางสำนักข่าวอาจาซีล่าซึ่งผมเพิ่งได้เห็นข่าวเมื่อเช้านี้เองมีรายงานเข้ามานะครับหัวหน้าหน่วยข่าวกรอง IRGC ของอิหร่านนั้นเสียชีวิตจากการโจมตีของอิสราเอล ราคาน้ำมันดิบนะครับพุ่งทะยานกว่า 5% เนื่องจากความตึงเครียดในตะวันออกกลางโดยเฉพาะการโจมตีโครงสร้างพื้นฐานพลังงานของอิหร่านโดยอิสราเอลครับ ราคาทองคำเปิดบวกนะครับขยับแก็บขึ้นมานิดหนึ่งนะฮะ ส่วนความคิดเห็นของประเทศอื่นๆนะครับประธานาธิบดีฝรั่งเศสอิมมานูเอลมาครงวิจารณ์ว่ารัสเซียนั้นไม่ควรจะมาทำตัวเป็นกลางในวิกฤตตะวันออกกลางไม่ใช่ทำตัวเป็นกลางผมใช้คำพูดผิดครับต้องใช้คำว่ารัสเซียเนี่ยอยากจะมาเป็นคนกลางในการไกล่เกลี่ยระหว่างทั้งอิหร่านและก็อิสราเอลครับประโยคนี้สำนักข่าวเนี่ยได้มานะครับในช่วงของวันเกิดประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ในช่วงวันหยุดของเราพอดีครับ ประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินนั้นโทรมา Happy Birthday ประธานาธิบดีทรัมป์หลังจากนั้นก็คุยกันนะครับเป็นเวลากว่าชั่วโมงเลยนะถูกครับคุยกันไปคุยกันมาลุงทรัมป์เนี่ยเป็นคนบอกเองเลยนะว่าประธานาธิบดีของทางรัสเซียเนี่ยก็คือ คุณปูตินเนี่ยเขาเสนอตัวเองมาเลยนะว่าเขาอยากจะมาทำหน้าที่เป็นตัวกลางในการเจรจาเรื่องราวของสงครามในครั้งนี้แต่ ก็นั่นแหละครับทุกท่านครับทางฝั่งของ เดี๋ยวสักครู่นะครับผม ขออภัยครับเมื่อสักครู่นี้สัญญาณมันหายไปครับนักลงทุนครับทีนี้ในส่วนของตัวผลกระทบนะครับเราก็จะสรุปได้แบบนี้ว่าราคาทองคำนั้นที่มีการปรับตัวขึ้นเนี่ยนะฮะจากความตึงเครียดระหว่างอิหร่านกับอิสราเอล ทำให้นักลงทุนนั้นหันมาถือครองทองคำในฐานะสินทรัพย์ปลอดภัยราคาน้ำมันดิบนะครับปรับตัวสูงขึ้นนะครับพุ่งทะยานกว่า 5% รับความไม่แน่นอนในตะวันออกกลางดัชนีหุ้นในสหรัฐนะครับผม US 30 500 100 ขยับปรับตัวลงเนื่องจากมีความไม่แน่นอนด้านภูมิรัฐศาสตร์ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์แสดงทีท่าชัดเจนว่ายังคงให้การสนับสนุนอิสราเอลส่วนตลาดคริปโตนะครับความไม่แน่นอนทางด้านการเมืองและการทหารอาจจะส่งผลให้เกิดการเทขายสินทรัพย์ที่มีความเสี่ยง ต่อมาเรามาดูกันที่หน้างานบ้างนะครับว่าสินทรัพย์แต่ละตัวนั้นเคลื่อนไหวกันอย่างไรเงินบาทของเราครับ มีการปรับตัวอ่อนค่าเล็กน้อยเมื่อเทียบกับดอลลาร์นะฮะแต่ว่าก็จะยังวนเวียนอยู่แถวๆประมาณ32กว่าบาทแบบนี้ต่อไปเรื่อยๆครับไม่ได้มีทีท่าว่าจะอ่อนมากไปกว่านี้เลยดอลลาร์นะฮะยังทรงตัวอยู่ในบริเวณเทรนขาลงเช่นเดียวกันแม้ว่าจะได้รับแรงหนุนในฐานะสินทรัพย์ปลอดภัยเปิดแก็บขึ้นมานิดหนึ่งนะฮะเหมือนราคาทองคำเลยสุดท้ายก็ยังมีการย่อตัวอยู่ยิวพันธบัตรอายุ10 ปีนะครับช่วงนี้ไม่ค่อยจะมีประเด็นอะไรกับทองเท่าไหร่ได้เพราะฉะนั้นผมปล่อยเข้าไปราคาน้ำมันดิบปรับตัวขึ้นแล้วก็ย่อตัวลงมาอย่างแรงเลยนะครับนักจุดครับก็กลืนเลยจากที่เขาขึ้นไปถามว่าน้ำมันดิบนี่เราเทรดหน้าอะไรดีคุณครับผมแนะนำการเทรดเป็นหน้า buy แต่จะต้องเป็นลักษณะของการรอย่อและค่อย buy เท่านั้นนะครับอ้าวทำไมฮะเราไล่ราคาไม่ได้เหรอครับเพราะผมเห็นว่ามันมีข่าวการโจมตีพวกคลังน้ำมันโรงกลั่นน้ำมันโรงกลั่นก๊าซธรรมชาติแบบนี้ปกติน้ำมันก็ควรขึ้นไม่ใช่เหรอครับถูกต้องครับน้ำมันก็ขึ้นอยู่นั่นจุดเห็นไหมครับแต่ เวลาที่เราเจอข่าวแบบนี้ซึ่งผมเชื่อว่าการโจมตีโครงสร้างพื้นฐานระหว่างอิสราเอลกับอิหร่านในอนาคตเราจะเจอแบบนี้อีกและน้ำมันดิบก็จะมีโอกาสในการพุ่งได้แต่นักทุนเชื่อผมไหมฮะเดี๋ยวผมพูดดักไว้เลยนะ เขาพุ่งได้เขาก็ย่อตัวกลับลงมาได้ชนิดที่ว่าขึ้นถึงไหนกลับลงมาถึงด้านได้เลยคือโดยปกติแล้วเวลาที่โครงสร้างพื้นฐานด้านพลังงานถูกโจมตีนะครับหลังจากนั้นเนี่ยกระทรวงพลังงานของแต่ละประเทศเขาก็จะออกมาประเมินสถานการณ์และก็จะออกมากล่าวว่าการโจมตีนะครับโครงสร้างพื้นฐานด้านพลังงานของเรานั้น อาจจะมีความเสียหายนะแต่มีความเสียหายเพียงแค่เล็กน้อยและก็ไม่กระทบกับการผลิตน้ำมันเรายังสามารถที่จะ ผลิตน้ำมันได้ต่อไปถ้ามีประโยคแบบนี้มานะครับเจอประเด็นแบบนี้มาสิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไรครับราคาน้ำมันย่อเลยนะครับแม้ว่าจะมีการโจมตีกันไปแล้วก็ตามดังนั้นทุกคนใครที่เทรดน้ำมันหน้า buy ก็ขอพูดอย่างชัดเจนเลยว่าหน้า buy เนี่ยเป็นต่อจริงแต่ถ้าอยากจะไล่ราคาอย่าลืมนึกถึงเรื่องที่ผมพูดนี้ด้วยนะครับ ดัชนีในตลาด Wall Street ครับเปิด gap ลงจริงแต่ว่าเริ่มมีการฟื้นตัวกลับขึ้นมาทั้งหมดแล้วนะครับหลายๆคนถามว่าทำไมเป็นอย่างนั้นนะคุณครับทองก็เริ่มย่อดัชนีก็เริ่มมีการฟื้นตัวผมไม่เข้าใจเลยสถานการณ์สงคราม มันเป็นเหมือนที่ผมเขียนไว้เมื่อวานนี้แหละครับ ที่เราจะสรุปแนวโน้มทองได้ว่าขา sell ไม่ต้องกังวลใจขนาดนั้นที่พูดเนี่ยไม่ได้ต้องการให้กำลังใจกับพี่ๆขา sell นะแต่เป็นเพราะอะไรครับแต่เป็นเพราะว่าดัชนี TA35 ของเทลอาวิฟนะครับก็คืออิสราเอลเนี่ย เขาเปิด gap ลงพอลงเสร็จปุ๊บนะครับหลังจากเปิดตลาดแล้วก็ขึ้นเลยครับฟื้นตัวอย่างแรงเลยไป จนถึงขั้นปิด gap เลยครับนักลงทุน การที่ เราทั่วโลกทุกคนนะฮะเกิดความกลัวเกี่ยวกับประเด็นเรื่องของสงคราม ผมมองว่าเราอาจจะกังวลใจมากเกินไปเพราะอะไร เพราะขนาดคนในพื้นที่นะครับเขายังไม่กลัวเลยครับตลาดหุ้นฟื้นเฉยเลยปกติเวลามีข่าวสงครามนี่คนต้องเกิดความกลัวมากมายแล้วแต่ที่ไหนได้ไม่เลยครับ ทำไมถึงเป็นอย่างนั้นล่ะคุณครับหุ้นมันฟื้นกลับขึ้นมาได้ยังไงเกิดจากหลายสาเหตุ 1. รัฐบาลยังคงสร้างความเชื่อมั่นให้กับประชาชนได้นะครับโดยการให้ทุกสิ่งทุกอย่างยังคงเปิดทำงานตามปกติตลาดหุ้นซื้อขายตามปกติดังนั้นคนก็เลยมองว่าสถานการณ์มันไม่น่าจะเลวร้ายอย่างที่คิด ดัชนีก็เลยมีการฟื้นตัวกลับขึ้นมานั่นเองพอดัชนีเริ่มมีการฟื้นตัวกลับขึ้นมาปุ๊บมันก็เป็นการสะท้อนให้เห็นเลยว่าชาวอิสราเอลขนาด อิสราเอลยังไม่ได้กลัวอะไรขนาดนั้นเลยดังนั้นสินทรัพย์ปลอดภัยก็ไม่จำเป็นต้องพุ่งขึ้นมากอย่างช่วงเช้าวันนี้นะครับเงินเยนเองก็อ่อนค่าเหมือนกันเห็นไหมครับอะไรจับคู่กับเงินเยนก็มีการฟื้นตัวกันสักทั้งหมดเลยดังนั้นถ้านักลงทุนถามว่าตอนแล้วเราจะรู้ได้ไงครับคุณว่าตลาดเขาจะกลัวไหมหรือว่าเขาไม่กลัวครับเพราะว่าสำนักข่าวออกมาเนี่ยแบบรายงานกันมาเยอะแยะมากมายเสียเหลือเกินนะคะเราดูจากตัวนี้เป็นหลักเลยครับ TA35 ถ้าเกิดว่าไม่ได้มีการเคลื่อนไหวรุนแรงปรับตัวทิ้งลงหนักๆแปลว่าตลาดเขาไม่ได้เกิดความกลัวใจอะไรขนาดนั้นนักลงทุนก็อาจจะไม่ต้องเชื่อกับข่าวที่มีการรายงานเข้ามาหรือพูดง่ายๆก็คือว่าไม่จำเป็นต้องติดตามข่าวสารตลอดทั้งวันเอาง่ายๆเลยดัชนีตัวนี้นะครับจะเริ่มมีการเคลื่อนไหวตั้งแต่ช่วงเวลาประมาณบ่ายโมงถ้าเกิดผมจำไม่ผิดนะสามารถนำชื่อไปค้นหาแล้วก็ search ได้เลย TA35 ช่วงนี้เวลาที่เราจะเกาะติดสถานการณ์นะครับให้เปิดดัชนีตัวนี้เอาไว้ด้วยเพื่อใช้ในการเทรดทองคำถ้าตราบใดก็ตามที่ตัวนี้ยังคงปรับตัวสูงขึ้นอยู่ทองคำก็อาจจะไม่จำเป็นจะต้องบินแรงขนาดนั้นนะครับทุกคนพอจะเข้าใจใช่ไหมวันนี้แถมทริคการเทรดให้อีกตัวหนึ่งเลยนะถ้าเกิดว่าใครเข้าใจตรงกันขอเลข3คนละ1ตัวนะครับทุกท่านครับนี่เป็นทริคจากทางฝั่งของ Fundamental กันบ้าง เอาละครับนี่ก็คือการสรุปข่าวเช้าของเราทั้งหมดนะครับเดี๋ยวตรวจสอบให้อีกรอบหนึ่งนะเผื่อมีข่าวใหม่ประเด็นตัวใหม่เข้ามานะครับ นี่ครับนี่ยังรายงานล่าสุดอยู่เลยนะเมื่อประมาณ 8:11 นาทีครับ Israel had detected นะครับ another wave of ballistic missiles หมายความว่าอะไรหมายความว่าอิสราเอลนั้นยังคงตรวจพบเจอนะครับ ขีปนาวุธนะฮะจากทางฝั่งของอิหร่านเลยเป็นขีปนาวุธแบบทิ้งตัวทิ้งตัวนี่ก็จะเคลื่อนช้าๆหน่อยยิงขึ้นไปบนฟ้าก่อนแล้วค่อยโค้งลงมาสู่เป้าหมายซึ่งตัว ballistic missile ตัวนี้นะครับก็จะถูกตัว Iron Dome เนี่ยของทางฝ่ายอิสราเอลเนี่ยดักเอาไว้ได้ซะส่วนใหญ่ต้องใช้คำว่าส่วนใหญ่นะครับแต่ก็จะมีบางตัวนะที่ระบบป้องกันภัยของอิสราเอลเนี่ยเหมือนจะ ระงับไม่อยู่นะฮะมันจะมีตัวหนึ่งนั่นถูกครับที่อิหร่านชอบยิงมาคือเป็นขีปนาวุธแบบ hypersonic ซึ่งผมได้ทำการนะครับแชร์ทวีตไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วใครอยากจะติดตามนะครับข่าวสารการเคลื่อนไหวอัปเดตตลอดทั้งวันเลยนะครับแบบภาษาอังกฤษเนี่ยก็สามารถเข้ามาดูที่ทวีตของผมได้นะชื่อว่าเปาเล่าข่าว Forex แต่ว่าเวลาจะค้นหานั้นคุณจะต้องพิมพ์ภาษาอังกฤษนะครับ @pao econews ตัวนี้ก็เข้ามาดูครับว่าผมติดตามใครบ้างนะครับเดี๋ยวเราไปดูภาพความเสียหายกันฮะนี่เมื่อวานนี้ชาวปากีสถานหลายพันเลยฮะออกมาเดินขบวนพาเหรดให้การสนับสนุน ทางฝั่งของอิหร่านครับ พี่ไม่เปลี่ยนใจคุณปอผู้สาเหตุน้ำมันปริยังค้าน้ำมันปรับตัวขึ้นเพราะความไม่แน่นอนตะวันออกกลางนี่แหละครับแล้วก็ถูกโจมตีพวกโรงกลั่นน้ำมันแต่สุดท้ายแล้วอิหร่านเนี่ยเขาออกมากล่าวไว้ตั้งแต่เมื่อคืนแล้วนะครับว่าเราไม่ค่อยได้รับผลกระทบอะไรมากมายเท่าไหร่ประกอบกับทางนักวิเคราะห์นะครับ ประเมินสถานการณ์แล้วว่าอิหร่านเนี่ยยังสามารถผลิตน้ำมันได้เหมือนเดิมปกติดังนั้นราคาน้ำมันดิบเวลาเปิดตัวขึ้นปุ๊บเขาก็เลยเริ่มมีการย่อตัวลงมาส่วนกลยุทธ์ในการเทรดแนะนำคือแน่นอนครับเหมือนเดิมรอย่อทุบลงมาและค่อยกด buy กลับขึ้นไปอย่า buy ที่สูงสำหรับน้ำมันแค่นี้เองนะครับ นี่เดี๋ยวเราจะไปสรุปทองคำกันแล้วนะครับคุณผู้ชมครับแต่ระหว่างนั้นผมพาคุณผู้ชมนั้นมาดูภาพนะครับคลิปวิดีโอ footage ต่างๆก่อนที่เกิดขึ้นเมื่อวานนี่อิสราเอลโจมตีนะครับผมสนามบินของทางอิหร่านนะฮะ นะครับนี่อิหร่านนะครับผมถ่ายทอดสดเลยนี่คืออะไรคุณฮะคือพื้นที่ของอิสราเอลนั่นแหละประมาณว่าขีปนาวุธอิหร่านถ้าเกิดว่ายิงตกลงสู่อิสราเอลเมื่อไหร่ประชาชนชาวอิหร่านก็จะได้เห็นนะครับว่าอิสราเอลนั้นเกิดความเสียหายมากขึ้นเพียงใดนี่ก็เป็นภาพคลิปวิดีโออิสราเอลโจมตีอิหร่านนะครับ เตหะราน Headquarter นะฮะเป็นน่าจะเป็นตัวสถานที่ทางการทหารนะครับ เลื่อนลงมานิดนึงเนี่ยก็จะเจอแบบนี้ทั้งวันนะครับในอันนี้ประชาชนชาวอิสราเอลนะครับเข้าไปที่ shelters หรือว่าหลุมหลบภัยเวลาที่ได้ยินการประกาศนะครับการแจ้งเตือนจากทางรัฐบาลอิสราเอลครับคือก่อนที่จะมีขีปนาวุธโจมตีอิสราเอลนะครับนักทุนมันจะมีข้อความเนี่ยส่งไปยังมือถือของทุกคนนะเป็นภาพสีแดงๆบอกว่า เดี๋ยวจะมีการโจมตีนะครับจากอิหร่านหรือว่าขีปนาวุธจะมาตกภายในประเทศแล้วให้เข้าหลุมหลบภัยซะทุกคนก็จะวิ่งเข้าไปแบบนี้นะครับของอิหร่านมีไหมมีอิหร่านก็มีการเปิดนะครับในส่วนของพวกชั้นใต้ดินต่างๆแล้วก็รถไฟฟ้าใต้ดินนะครับใช้พวกนั้นเป็น shelters หรือว่าหลุมหลบภัยแทนเหมือนกันของทั้งสองประเทศก็มีส่วนตัวนี้เป็นคลิปวิดีโอนะครับประชาชนชาวอิหร่านนะฮะรวมถึงประชาชนชาวรัสเซียบางส่วนด้วยกำลังอพยพออกจากพื้นที่ความขัดแย้งก็คือเตหะรานหรือว่าเมืองหลวงนั่นเอง มาดูกันต่อนะครับ ชึบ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  มีอะไรน่าสนใจอีกไหม นี่อันนี้เป็นตัวอย่างนะครับที่ผมได้บอกไปเวลาที่จะมีขีปนาวุธยิงมาใส่อิสราเอลนะฮะก็จะมีข้อความเด้งให้แบบนี้เลยนะครับซึ่งก็เป็นที่น่าสนใจนักทุนครับ เวลาข้อความตัวนี้เนี่ยเด้งเข้ามานะในมือถือของประชาชนชาวอิสราเอลอีกประมาณ 10-15 นาทีจะมีจรวดลงพื้นที่เปรียบเสมือนกับว่าอิสราเอลเนี่ยจะรู้ก่อนที่อิหร่านเนี่ยจะทำการโจมตีสักระยะหนึ่งนะครับ ส่วนตัวนี้ก็เป็นการวิเคราะห์ประเมินสถานการณ์เอาไว้นะครับว่าที่อิสราเอลนะครับอยากจะให้อเมริกาเข้ามาร่วมรบแล้วก็ขอร้องให้อเมริกาช่วยโจมตี แหล่งเก็บนิวเคลียร์แหล่งผลิตนิวเคลียร์ของอิหร่านเนี่ยมันเป็นเพราะว่าศักยภาพของอิสราเอลนั้นยังไม่มีความสามารถเพียงพอจะโจมตีแหล่งดังกล่าวได้นะครับคือระเบิดแบบ bunker buster เนี่ยก็คือเจาะลงพื้นนะครับไปทำลายพวก อาวุธยุทโธปกรณ์ชั้นใต้ดินเนี่ยของอิสราเอลมันยังทำไม่ได้ดีเท่ากับฝั่งของอเมริกาครับก็เลยมีการร้องขอความช่วยเหลือกันหน่อย มีอะไรเพิ่มเติมอีกไหมนะครับก็แน่นอนครับสรุปแบบนี้เลยก็สูญเสียกันทั้งสองฝ่ายนะระหว่างทางอิหร่านกับอิสราเอลครับยังไงก็ต้องขอแสดงความเสียใจกับทั้งสองฝ่ายด้วยนะครับแล้วก็หวังให้สงครามนี้ยุติโดยเร็วนะโอเคครับนักทุนครับขอบคุณครับ